สวัสดีครับ วันนี้ Bimmer Boss กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า BMW e39 523i ครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตปี 2003 กระจก 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ แล้วผมจะบอกว่าตัวสปอร์ตนี้มันพิเศษยังไง หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตัวสปอร์ตคืออะไร ตัวสปอร์ตจะเป็นรุ่นย่อยหนึ่งของ E39 นะครับ ในปี 2002 BMW Thailand ได้เพิ่มออปชันกระจก 2 ชั้นกับ E39 นะครับ แล้วก็ จะมีแบ่งรุ่นย่อยเป็น 3 รุ่นนะครับ ก็คือเป็นรุ่น Comfort รุ่น Executive และรุ่น Sport นะครับ รุ่น Sport นี่คือจะเป็นตัวท็อปนะครับ ก็คือจะได้มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับล้อสไตล์ XG1 นะครับ Star Spoke อันนี้จะเรียกกันในกลุ่มคนเล่นนะครับ ว่าเป็นล้อลายทานตะวันนะครับผม ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับ ยางจะกว้างกว่าตัวรุ่น Comfort กับ Executive นะครับ อันนี้จะเป็นยาง 235 45 17 นะครับ หน้ากว้างกว่า แล้วก็ในส่วนของคันนี้ คันนี้เป็นสี Toledo Blue นะครับ ก็ เวลาออกแดดจะเห็นว่ามันออกน้ำเงินนะครับ แต่ในร่มจะออกดำๆเทาๆนะครับผม คันนี้ผมได้ขัดเคลือบ แล้วก็ลงเคลือบโพลิเมอร์เป็นของ Top 24 ให้นะครับ อายุก็จะอยู่ได้นานกว่าแว็กทั่วไปนะครับผม ก่อนที่เราจะชมภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันก่อนนะครับ เริ่มที่ชุดเครื่องมือนะครับ ชุดเครื่องมืออันนี้ผมได้จัดการหามาเติมให้จนครบแล้วนะครับผม นี้กล่อง CD Changer ใส่ได้ 6 แผ่นครับ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของขั้วไฟท้ายนะครับ ไม่มีละลายนะครับผม เดี๋ยวเราดูด้านขวาครับ แบตนะครับ อันนี้เป็นแบตใหม่ของ Bosch นะครับ ลูกนี้ผมเพิ่งเคลมมาเมื่อต้นปีนะครับ ใหม่ๆเลยครับผม ในส่วนของยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่เป็นยางอะไหล่ ล้อลายทานตะวันเช่นกันครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีรูเจาะ ไม่มีการ ติดแก๊สและถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถไม่เคยติดนะครับผม แม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับ เรามาชมภายในกันนะครับ คันนี้ภายในเป็นสี Sand Beige นะครับ ตัวสปอร์ตลายไม้จะเป็นลายวาโวน่านะครับ จะเป็นลายนี้นะครับผม จะมีตุ่มๆ จะแตกต่างจากตัวธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่กระจกก่อนแล้วกันครับ คันนี้เป็นตัวกระจก 2 ชั้นนะครับผม ปุ่มสวิตช์ต่างๆนี้ไม่มีลอกนะครับ ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับผม memory ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ เรามาเริ่มจากการ test เบาะกันนะครับ ถอยหลังนะครับ เดินหน้า กดลงนะครับ ยกขึ้นครับ เอนนะครับ อันนี้ หัวหมอนนะครับ เรามาดูกระจกมองข้างกันนะครับ ปรับได้ปกตินะครับ ในส่วนของ memory นะครับ กลับมาที่เดิมแล้วครับผม คันนี้เป็นรถสองมือนะครับ วิ่งมา 144,442 นะครับ ไม่มีจุด tamper dot นะครับผม เรือนไมล์พิกเซลชัดนะครับ ไม่ขาดนะครับ คันนี้เป็นตัวกระจก 2 ชั้นก็จะได้ option ไฟหน้า auto นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน auto อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนแรกคันนี้ Lane Light Sensor เสียนะครับ คันนี้ผมก็เปลี่ยน ให้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เนื่องจากคันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านสปอร์ตจากโรงงานนะครับ วิทยุเทปนะครับ ตัว OPC Onboard Computer ใช้งานได้ปกตินะครับ วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับ หน้าจอติดชัดนะครบทุกตัวนะครับ นี้เป็นตัวสปอร์ตก็จะได้ DSC จากโรงงานนะครับ DSC จะมีเซ็นเซอร์เยอะกว่านะครับ เป็นตัวที่ ดีกว่า ASC ในตัว Comfort และ Executive ทั่วไปนะครับ อันนี้ผม หาฝาปิดมาใส่ให้ใหม่นะครับ นี่เป็นงานไทยนะครับ จะแข็งแรงกว่าตัวที่ ติดมากับรถนะครับ ที่วางแก้วอีกหนึ่งปัญหาที่พบเจอกันบ่อยๆใน E39 นะครับ นี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เรามาชมห้องโดยสารด้านหลังของ E39 นะครับ อันนี้เบาะอันนี้ปรับที่เท่าที่ผมขับนะครับ ผมสูงประมาณ 178 นะครับ เลกรูมก็ยังมีครับ สำหรับ กระจกนะครับ กระจก ใช้ได้ทุกบานนะครับ ม่านหลังนะครับ ม่านสามเหลี่ยมที่ปกติชอบหายหรือว่าชำรุดกัน ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้ผมซ่อมแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟนะครับ ไฟอ่านหนังสือใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นที่วางแขนนะครับผม ช่องแอร์ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เรามาดูอีกฝั่งกันนะครับ ครับสำหรับที่นั่งด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับ กระจกก็ใช้งานได้ปกติ ตอนที่ผมได้รถมานะครับไอ้ มอเตอร์ central lock ของประตูหลังสองฝั่งมันมีปัญหา อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยน มอเตอร์ central lock ให้นะครับ เป็นของใหม่ ของวิดีโอทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือวิดีโอเนี่ยเป็นของ OEM ที่ทำให้กับ BMW ติดรถมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นของที่โอเคครับผมสำหรับม่านนะครับ ม่านฝั่งนี้ก็ยังอยู่เช่นกันครับ ใช้งานได้ทั้งม่านใหญ่และม่านเล็กสามเหลี่ยมนะครับ สำหรับไฟอ่านหนังสือนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ สำหรับกระจก ด้านหน้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเป็น2ชั้นทุกบานนะครับอย่างที่บอกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สำหรับเบาะนะครับ ถอยหลังนะครับผม เดินหน้า กดลงนะครับ ยกขึ้น พนักพิงนะครับ หัวหมอนนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับคู่มือนะครับ ก็มาพร้อมกับกุญแจ4ดอกนะครับกุญแจแท้4ดอกเลยนะครับ เป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะครับแล้วก็เป็นกุญแจ สำรองกับกุญแจวาเล อย่างละ1ดอกนะครับผม4ดอกจากโรงงานครบเลยนะครับ เรามาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ไฟติดครบหมดแล้วค่อยๆดับไปนะครับระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ลองสตาร์ทกันครับ DSC เปิดปิดได้ปกตินะครับโมดูลใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับคันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่อง M52TU B24 นะครับเป็นเครื่องเบนซิน6สูบ 2,400 ซีซีนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับที่ผมทำไปก็จะมี ลีซ่านะครับแล้วก็มีวานอสนะครับ CCV เปลี่ยนของใหม่เบิกใหม่นะครับแท้ก็ยางฝาวาล์วนะครับทำพร้อมกับตัว วานอสเลยหัวเทียนนะครับ6หัว4เขี้ยวเปลี่ยนใหม่เป็นของ Bosch นะครับ ก็มีเป็น ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับเปลี่ยนใหม่ ปั๊มน้ำวาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับ โอ ประเก็นฐานกรองนะครับเปลี่ยนใหม่ ประเก็นอ่างเครื่อง ซีลหน้าเกียร์ซีลท้ายเกียร์ซีลข้างเกียร์นะครับแล้วก็มีโอลิงหัวหมู พร้อมกับประเก็นอ่างเกียร์เปลี่ยนใหม่นะครับ กรอง อากาศเปลี่ยนใหม่นะครับ สายคันเร่งนะครับ เบิกใหม่นะครับ ของแท้พร้อมกับยางรอง ท่ออากาศนะครับ เส้นนี้ ด้วยนะครับ มันเป็นเส้นที่ต่อกันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็มี กรองแอร์นะครับ เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับ พัดลมฟรีปั๊มนะครับ อันนี้เบิกเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ พลาสติกตัวนี้นะครับ เปลี่ยน ใหม่ให้นะครับ ของเดิมมันอายุมากแล้วก็เริ่มกรอบนะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่ให้ แผงกันความร้อนนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เช่นกันนะครับ แหลกพวงมาลัยนะครับ ของเดิมมันมีรั่วซึมนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแหลกให้นะครับ สำหรับของเหลวนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่เป็น Motul 5W30 นะครับ เป็นตัวสังเคราะห์ 100% น้ำมันเกียร์เป็น Valvoline Max Life นะครับ เปลี่ยนพร้อมกับกรองเกียร์นะครับ ก็น้ำมัน Power ก็เป็น Valvoline Max Life นะครับ น้ำ coolant เป็น BMW Antifreeze นะครับ น้ำแท้ coolant แท้สีฟ้าของ BMW นะครับ ครับ เราก็มาลองขับเจ้า E39 กันนะครับ อย่างแรกที่สังเกตได้เลยก็คือความเงียบนะครับ คันนี้เป็นตัวกระจก 2 ชั้นนะครับ ผมก็จะเงียบกว่าตัวกระจกชั้นเดียวอยู่แล้วนะครับ พวกซีล ยางขอบยางก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ก็จะเงียบ สำหรับคันนี้เป็นตัวสปอร์ตครับ ล้อขอบ 17 แต่ความนิ่มนวลนี่รู้สึกไม่ได้แตกต่างกับตัว Comfort และตัว Executive ที่เป็นล้อขอบ 16 เลยนะครับ ก็ยังนุ่มนวลอยู่ ความนิ่ง ก็ตามสไตล์ E39 นะครับ ก็จะรถจะนิ่ง ช่วงล่างคันนี้ในสภาพที่ดีนะครับ ผมจัดการเช็คหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลอง Cruise Control กันนะครับ เราปล่อยไว้นะครับ แล้วก็บวก นี่ครับ รถวิ่งเองแล้วนะครับ ปิดแล้วครับผม ความเกาะถนนก็สไตล์ E39 นะครับ จะเกาะถนนนิ่งนะครับ สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ผมก็ได้ทำการ ทำส่วนวานอ CCV ดีซ่าแล้วนะครับ ก็จะไม่อืดคันนี้เปลี่ยนสายคันเร่งใหม่ด้วยพร้อมยางรองสายคันเร่งใหม่นะครับคันเร่งก็นิ่มมากนะครับ แต่มันก็ไม่ได้นิ่มแบบเหมือนคันเร่งไฟฟ้านะครับก็คือมีน้ำหนักนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องกดเยอะนะ เดี๋ยว ถนนโล่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองkickdown กันครับ นี่ปล่อยคันเร่งแล้วนะครับ ไม่อืดนะครับเพราะว่าทำพวก3ตัวนี้มาแล้ว มีสายคันเร่งด้วยก็ นิ่มเลยนะครับผม ความร้อนนิ่งอยู่ที่ตรงกลางครับคันนี้ก็ ลองขับทางไกลแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเช็ค ความร้อน เช็คน้ำปกตินะครับ พวกวาล์วน้ำปั๊มน้ำผมทำการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับของใหม่ ก็หมดกังวลเรื่องปัญหาระบบน้ำครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้ M52TU ปัญหา ที่ใหญ่ที่สุดที่เจอก็คือจะเป็นพวกระบบน้ำครับตัวเครื่องยนต์ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับที่ว่า จะมีปัญหาหนักๆกันก็คือเป็นระบบน้ำพอระบบน้ำไม่ดีแล้วเครื่องฮีทนะครับ ก็จะทำให้เครื่องพัง คันนี้ผมก็ขอเปิดราคาที่ 389,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตปีท้ายแล้วนะครับ หายากมากนะครับตอนนี้ สภาพนี้ราคานี้ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า คุ้มไหมรถทำอะไรไปบ้าง ลองดูรายละเอียดก่อนนะครับผม ถ้าท่านไหนสะดวกมาดูรถตัวจริง แล้วลองดูนะครับว่า สภาพนี้เหมาะสมกับราคานี้ไหม สำหรับถ้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ 0909832888 นะครับ หรือว่า Inbox Facebook Page Bimmer Boss นะครับ หรือว่า LINE ก็เบอร์ 0909832888 นะครับ สำหรับวันนี้ Bimmer Boss สวัสดีครับ